สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนปั้มไลค์คนไทยแท้ล้วนมีตัวตนนะครับ บริการแนะนำนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้มาหน้า Google นะครับ แล้วก็ search คำว่า kmm-th ได้เลยนะครับ พอ search เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอเว็บเป็นอันแรกเลยนะครับ ก็ให้ทุกคนคลิกเข้าได้เลยนะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ จะเจอหน้าตาเว็บไซต์นะครับ เพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามนะครับ ส่วนใครนะครับที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ ก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มาตรงสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ ปรากฏเข้ามานะครับ ก็จะเจอชื่อผู้ใช้นะครับ อีเมลนะครับ รหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับ ก็ให้เพื่อนกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้ง 4 ช่องนี้นะครับ และอย่าลืมติ๊กถูก 2 อันด้านล่างด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ พอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ kmm-th เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านในก็จะมี แยกเป็นหมวดหมู่แบบนี้เลยนะครับ จะมี Facebook YouTube TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายนะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกใช้กันนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้เป็นของ Facebook นะครับ ให้คลิกที่ Facebook ด้านบนนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ตรงหมวดหมู่นะครับ แล้วก็มาตรงนี้เลยนะครับ Facebook ถูกใจโพสต์รูปวิดีโอนะครับ คนไทยแท้ล้วนมีตัวตนนะครับ บริการแนะนำนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกใช้เป็นตัวนี้นะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงบริการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็นตัวแรกนี้เลยนะครับ ถูกใจโพสต์รูป Facebook นะครับ คนไทยแท้บริการแนะนำนะครับ ก็เลือกอันนี้เลยนะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ให้ไปที่เฟซนะครับ แล้วก็เลือกโพสต์ที่ต้องการจะปั๊มนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเป็นโพสต์นี้นะครับ ให้คลิกที่เวลานะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนนะครับ แล้วก็อย่าลืมเปิดโพสต์เป็นสาธารณะก่อนทำการสั่งซื้อทุกครั้งด้วยนะครับ ถ้าเปิดยอดก็ ถ้าไม่เปิดยอดก็จะไม่ขึ้นนะครับแล้วก็นำลิงก์มาใส่นะครับ ปริมาณนะครับขั้นต่ำ50นะครับ เดี๋ยวนี้ผมจำลองสัก50ให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ค่าบริการก็จะแจ้งอยู่ด้านล่างนี้นะครับก็ให้ทุกคนกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ พอกดสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นมาเขียวๆแบบนี้ก็คำสั่งซื้อเสร็จสิ้นนะครับ มาดูที่ประวัติการสั่งซื้อกันเลยดีกว่านะครับ จะเป็นการสั่งซื้อที่เพิ่งซื้อไปนะครับ ก็จะมีสถานะแจ้งอยู่ด้านหลังนะครับ ตอนนี้ก็กำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายในเว็บนะครับ ว่าใช้งานยังไงนะครับ หรือมีอะไรบ้างนะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมีหลายช่องทางนะครับ จะมีสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ อั่งเปา Wallet นะครับ เหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับ Perfect Money นะครับ โอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารก็มีนะครับ ให้ทุกคนเลือกใช้บริการเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ บริการนะครับจะมีหลากหลายบริการให้ทุกคนเลือกใช้นะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายนะครับ ก็ให้เพื่อนๆลองเลือกดูกันได้นะครับ หรือใครจะคลิกดูด้านในก็ได้เช่นกันนะครับ ก็จะมีคำอธิบายบอกอยู่นะครับ พอคลิกที่ดวงตานะครับ ก็จะเจอข้อความแจ้งอยู่ด้านในนี้นะครับ หรือว่าสั่งซื้อผ่านทางนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็เพียงแค่คัดลอกลิงก์ด้านบนนะครับ แล้วส่งต่อให้เพื่อนอีกคนได้เลยนะครับ ก็จะได้รับอัตราการค่าแนะนำ 5% กันเลยนะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้าใครยอดไม่ขึ้นนะครับ ยอดขึ้นช้านะครับ หรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับ หรือว่ามีติดต่อแอดมินอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ก็ให้มาด้านขวานี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะมีติดต่อผ่านทางตัวและก็ไลน์นะครับ ก็ใช้งานง่ายสะดวกสบายกับทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวผมกลับไปดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้ยอดไลค์เริ่มทยอยขึ้นยังนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้นะครับก็จะขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ จนกว่าจะครบนะครับ อันนี้จะเป็นคนไทยแท้ล้วนมีตัวตนทั้งนั้นเลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ จะปั้มไลค์คนไทยแท้นะครับ เนียนๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์มาใต้คลิปนี้ให้นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ